จากกรณีที่เพจร้านแม่ครัวตัวกลม ได้มีการโพสต์ภาพออเดอร์ของลูกค้านะครับ เป็นออเดอร์ข้าวไข่เจียวหมูสับผ่านแอปพลิเคชันในราคา ห้าสิบ บาท แล้วก็มีการโน้ตเพิ่มเติมว่าขอเยอะๆได้ไหมคะ พอดีวันนี้ตังยังไม่ออก ลูกก็มีสองคน กลัวเขาจะกินไม่พอ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ จากนั้นนะครับทางร้านก็ทำข้าวไข่เจียวเพิ่มให้อีกหนึ่งกล่อง พร้อมเขียนปากการะบุใบเสร็จกลับไปว่า อีกกล่องทางร้านฝากให้เด็กค่ะ ทานให้อิ่มนะคะ ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนะครับ ก็สร้างความประทับใจให้กับ ชาวเน็ตหลายคนเลยทีเดียวนะครับ โดยล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวเนี่ยพอทราบเรื่องก็รีบลงพื้นที่ไปติดตามถึงเรื่องราวดังกล่าวนะครับ ที่บริเวณหมู่บ้านลุ่งอมรวิลล่าในพื้นที่ของสุรศักดิ์นะครับ ก็พบว่าที่บริเวณบ้านดังกล่าวเนี่ยไม่มีหน้าร้าน
วันหนึ่งเยอะไหมครับ
รับเฉพาะออเดอร์เดลิเวอรี่
ค่าใช้จ่ายอะไรบ้างรายได้ที่เราทำทุกวันนี้
พอไปถึงเนี่ยก็พบกับนางสาวนราพร
แล้ว
มัธยา ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นเจ้าของร้าน แล้วก็นางเรวดี จิตอารี อายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นแม่ครัวกำลังช่วยกันรับออเดอร์ลูกค้าอยู่นะครับ แล้วก็ทำกับข้าวอยู่ นอกจากนี้ยังพบเด็กเล็กเนี่ย สี่คน ที่ต้องเลี้ยงดูอยู่ภายในบ้านด้วย โดยนางสาวนราพรเจ้าของบ้านนะครับ ก็มีการบอกผู้สื่อข่าวว่า สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนเองเนี่ยกำลังนั่งรับออเดอร์อยู่ ระหว่างนั้นเนี่ยก็มีออเดอร์นี้เข้ามานะครับ เป็นข้าวไข่เจียวหมูสับหนึ่งกล่อง พร้อมกับโน้ตข้อความระบุว่าขอเยอะๆได้ไหมคะ พอดีวันนี้ตังยังไม่ออก ลูกก็มีสองคน กลัวเขาจะกินไม่พอ แต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ พอได้เห็นข้อความดังกล่าวน้ำตาแตกเลยนะครับ ทั้งนี้เมื่อตนเองพบเห็นข้อความแบบนี้เนี่ย ก็เลยไปคุยกับทางแม่ครัว รู้สึกเห็นใจกับครอบครัวดังกล่าวมาก จึงทำเพิ่มให้อีกหนึ่งกล่อง เป็นทั้งหมดสองกล่อง และเขียนข้อความระบุว่า อีกกล่องทางร้านฝากให้เด็กค่ะ ทานให้อิ่มนะคะ ก่อนจะส่งไปให้ คนรับส่งอาหารนะครับ มารับไปแล้วก็นำไปส่ง จากนั้นนะครับตนเองก็ตัดสินใจ แคปภาพไว้ แล้วก็นำมาโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะครับ ซึ่งพอลงไปได้ไม่นานก็มีคนเข้ามาดู แล้วก็มีผู้ใจบุญเนี่ยติดต่อเข้ามาเยอะมาก เพื่อที่จะติดต่อให้ไปช่วยเหลือครอบครัวดังกล่าวนะครับ อย่างไรก็ตามตนเองขอยืนยันว่าทางร้านยังไม่สามารถติดต่อกับลูกค้าได้ เนื่องจากเป็นโปรแกรมรับออเดอร์เท่านั้นนะครับ นางสาวนราพรยังบอกอีกว่าสาเหตุที่ทางร้านเนี่ยเพิ่มข้าวไข่เจียวหมูสับไปให้กับลูกค้ารายดังกล่าวอีกกล่องนั้น เป็นเพราะว่าตนเองเนี่ยเคยประสบเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับ และก็รับรู้ถึงความรู้สึกของคนเป็นแม่นะครับ ที่ต้องการให้ลูกอิ่มท้อง และก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวดังกล่าว ให้สู้ชีวิตต่อไปด้วยครับ
เขามีลูกมีหลานอะแบบ
แล้วมันอยู่ในช่วง
ช่วงช่วง
วิกฤตแบบนี้ด้วยพี่
ช่วงที่ เอ่อลูกสะใภ้ตกงานแรกๆนะคะ โอ้ยไม่มีงานก็ไข่ดาวไข่ดาว
ไม่มี
ไม่มีได้เท่าไหร่ก็ยังพอค่าอย่างน้อยยังมีข้าวกินกัน
ใช่
อืม
อย่างเงี้ย
แต่คือนี่แบบ
มันเกินมันเกินคาด
มันเกินความ มานะคะ เป็นข้าวไข่เจียวหมูสับ แต่ในโน้ตอะเป็นเหมือนแม่สั่งข้าวให้ลูก แล้วมีลูกสองคนเพื่อจะให้ลูกอะกินข้าวกล่องนะให้อิ่ม คือให้ทางร้านเพิ่มข้าวให้อะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วคราวนี้เงินก็ไม่ออกเงินยังไม่ออกเลยขอเพิ่มข้าว แล้วทางร้านก็เลยตัดสินใจว่าถ้ากล่องเดียวไม่พอกินแน่ก็เลยว่าเออก็เลยทำให้เขาอีกกล่องนึกถึงที่บ้านมีเด็กเยอะอะค่ะ
ก็เลยทำเพิ่มไปเป็นไข่เจียวสองกล่องแต่ทำในปริมาณของที่เราขายเหมือนกัน
อือฮึ
เป็นไข่เจียวหมูสับสองกล่องค่ะ
อ๋อ เราเรามีความรู้สึกต่อลูกค้ายังไงบ้างครับ
ก็คิดถึงว่านึกถึงว่าตอนเราไม่มีคงจะเหมือนกัน วันหนึ่งคนเราอ่ะมันก็ต้องมีช็อตกันบ้างอะนะเป็นเงินเขายังไม่ออกอย่างเงี้ยก็เลยว่าเขียน เขียนโน้ตไปบอกว่าฝากให้เด็กกล่องนึง จะได้พอกันกินแล้วเขาก็ add เฟซ add ไลน์มาเขาขอบคุณ
ขอบคุณ
แล้วก็ติดต่อเขาไม่ได้
แต่แบบก็ตื้นตันนะพี่ ใช่
อ๋อติดต่อไม่ได้อีก
ติดต่อไม่ได้
ใช่ ติดต่อไม่ได้เลยค่ะ วันนี้ก็ได้มีคนติดต่อมาขอโอน เพื่อจะช่วยเหลือทางครอบครัวของเด็กนะคะ แต่คือทางร้านนะคะไม่ได้รับโอน เพราะทางร้านติดต่อลูกค้าไม่ได้ ติดต่อทางเด็กอะไรไม่ได้ค่ะ ลูกค้าก็เลยไม่รับโอนดีกว่า